สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้มาชมสมเด็จบางขุนพรหมพิมพ์ใหญ่นะครับ องค์นี้มีหักอยู่หนึ่งแผลและ นี่เป็นรอยลานนะครับไม่ได้หักนะครับเป็นลานแต่หักตรงมุมนี้มุมด้านล่างนะครับ เดี๋ยวจะลงกล้องให้ชมเนื้อหาองค์ในเนื้อสุดๆเลยนะครับ สมเด็จบางขุนพรหมพิมพ์ใหญ่นะครับ เดี๋ยวดูภาพโดยรวมไปก่อนนะครับ ผมจะลงกล้องให้ชม นะครับ นี่คือสมเด็จบางขุนพรหมพิมพ์ใหญ่ นะครับ โอ้โหดูเนื้อด้านหลังเนี่ยเป็นเนื้อเป็นจ้ำๆเนื้อเป็นจ้ำๆนะครับเนื้อเน่าๆนะครับ สมเด็จบางขุนพรหมนะครับ สภาพผ่านการใช้นะครับตรงนี้ถูกตาต้องใจนะครับเดี๋ยวผมให้ดูทุกซอกทุกมุมก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวจะลงกล้องให้ชมนะครับ ท่านก็จะเห็นความชัดเจนขึ้นนะครับจะลงกล้องส่องพระจะเห็นเนื้อหารายละเอียดเยอะขึ้นนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ มาต่อ นี่จะให้ดูกดโอ้โห เนื้อนี่สุดยอดจริงนะครับ นี่ผมชอบมุมนี้เลยด้านหลังนี่ นะครับ มาเดี๋ยวลงกล้องให้ชมนะครับ กับสมเด็จบางขุนพรหมพิมพ์ใหญ่นะครับตรงนี้นะครับ ก็ถ้าลงกล้องส่องภาพก็จะเห็นรายละเอียดชัดเจนขึ้นนะครับ จะดูเนื้ออย่างนี้แท้เลยจบเลยนะครับนี่บางขุนพรหมเลยองค์นี้แท้นะครับ ชัดเจนหักแผลหนึ่งนะครับ ผมดูแท้ผมก็ขายในราคาผมนะครับ นี่ผมชอบเนื้อนี่เลยอย่างนี้เลยบางขุนพรหมครับชัดเจนนะครับ ราคาเปิดอยู่ที่ผมราคาปิดอยู่ที่คุณนะครับ ผมให้ดูเนื้อชัดเจนขึ้นนะครับ ก็ต้องไปไวหน่อยครับมีเวลาอยู่ 2-3 นาทีนะครับประมาณ4 นาทีนะครับ พระลานนะครับตรงนี้พระลานนะครับไม่มีหักอยู่มีมุมล่างนะครับมุมนี้นะครับเนี่ยมุมนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูด้านหลังกัน ให้ดูเนื้อหาชัดเจนขึ้นนะครับเราก็จะเห็น ดูเนื้อเน่าๆแบบนี้นะครับบางขุนพรหมนะครับ พระสภาพใช้นะครับก็ประมาณนี้ด้านข้างยิ่งสวยมากนะครับ นี่มุมนี้สวยเลยนะครับนี่คือสมเด็จบางขุนพรหมพิมพ์ใหญ่นะครับ คนที่เล่นพระสมเด็จเบญจภาคีไม่ต้องพูดมากนะครับอยู่ที่ราคานะครับซื้อขายกันนะครับคุณชอบคุณทักมานะครับ ถ้าอย่างนี้ก็อยากได้เป็นก้อนนะครับ มาเดี๋ยวมาดูมุมด้านข้ กันนะครับนี่เป็นพระหักมุมนี้นะครับดูเนื้อในบางขุนพรหมนะครับก็ขาวที่ชั่วแบบนี้นะครับ ตรงนี้เป็นพระที่โอ้โห แม่เจ้าเอ้ยดูมุมนี้ดิ จบเลยนะครับมุมนี้จบเลยสมเด็จบางขุนพรหมเลยนะครับจบเลย นะครับมา นี่เห็นไหมผมให้ดูมุมชัดเจนขึ้นนะครับ ใครดูชอบก็ทักด่วนนะครับทักด่วนมาได้นะครับผมลงอยู่ก็จะมี ID Line แล้วก็เบอร์โทรนะครับ ก็บางทีทักมาบางทีผมก็ยังไม่ได้เห็นนะครับก็โทรด่วนได้นะครับ ผมให้ดูมุมนี้นะครับ มุมด้านกลาง ด้านล่างโอ้โหเนื้อนะครับสุดยอดตรงนี้นะ ตรงนี้ชัดเจนที่สุดแล้วนะครับชัดเจนมากดูง่ายสุดๆนะครับสมเด็จบางขุนพรหมพิมพ์ใหญ่นะครับ สมเด็จบางขุนพรหมพิมพ์ใหญ่นะครับเป็นพระกรุเก่านะครับ อย่างนี้นะครับใครที่ชอบใครที่ดูแล้วชอบสนใจนะครับหลังไมค์มานะครับ เดี๋ยวเรามาดูภาพโดยรวมกันนะครับดูพอหอมปากหอมคอหรือใครจะชมองค์จริงก็แวะมาชมได้นะครับ นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับก็ขอให้เฮงๆรวยๆทุกคนนะครับผมก็อยู่มา4 นาทีนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากนะครับที่เข้ามารับชมเฮงๆรวยๆครับสวัสดีครับ